มาครับวันนี้เรามาดู CLS ห้าสิบสาม ออกห้างเกือบ หก ล้าน วันนี้ สอง ล้านกว่าบาท มาครับ CLS ห้าสิบสาม ตัวนี้มากับหน้ากระจัง จี ที แล้ว ไฟหน้าซ้ายขวาเส้น แอล อี ดี เป็น multi-beam นะ ล้อ AMG ขอบ ยี่สิบ ตัวนี้มีขอบใน ไฟท้าย แอล อี ดี ครับ มากับท่อคู่ซ้ายขวา ท้ายแน่นอนครับ มี kick sensor ห้องเก็บสัมภาระกว้างนะครับ ไม่ใช่ไม่กว้างนะพวงมาลัย AMG นะครับ Paddle Shift เบาะหนังดำตัดด้ายแดงตรงกลางเป็น diamond cut อุ่นได้ร้อนได้ คอนโซล Kevlar ตัดด้วยเทา คันนี้นะครับ ความพิเศษก็คือมีลิฟต์สามารถยกรถสูงต่ำได้ ยกหน้าได้กล้องรอบคันเลขไมล์หกหมื่นแปดพัน โหมดการขับขี่นะครับ ตัวนี้ Eco นะครับ ประหยัด Individual ก็คือสามารถตั้งค่าเองได้นะ Comfort ปกติขับธรรมดา Sport ก็คือจะซิ่ง Sport Plus โคตรซิ่ง หลังคาสลูปเปิดปิด Ambient Light ภายในรถปรับแต่ง หกสิบ กว่าสี เครื่อง หก สูบ สามพัน เทอร์โบ ศูนย์ถึงร้อย ประมาณ สี่จุดสอง วิได้อยู่นะครับ อัตราการเร่งดีมาก ๆ ตามมาตรฐาน ScanCar อย่าลืมสติ๊กเกอร์นะครับน็อตซ้ายน็อตขวาไม่ขยับนะครับ Benz CLS ห้าสิบสาม AMG ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ออกห้างเกือบ หก ล้าน วันนี้เอาไป สองล้านสองแสนเก้าหมื่น จัดเต็มฟรีดาวน์ครับ เครดิตดีมาได้เลย